เป้จิรวัฒน์ตันสุริยวงศ์ครับจาก Torch Ginger Gallery ครับ ที่เป้เอามาใช้ในการทำงานก็คือเรื่องของ เขาเรียกอะไร space จริงๆของเราอ่ะที่เราเปิดออกมาที่ว่าอยากให้คนเข้ามามองในงานในรูปแบบของเราที่มันเป็น space กว้างๆเราไม่ได้อยากไปบีบงานเราให้มันแบบเข้ามาดูแค่จุดเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำงานจุดนี้ออกมา
อุอาริยาพรศิริวิวัฒน์ค่ะ จาก Young Wolf นะคะสำหรับงานนี้นะคะ คิดแค่โครงคร่าวไว้คร่าวๆ เปรียบเหมือนที่พี่เป้บอกเหมือนกันว่ามันเป็นอากาศอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ fix มาก แล้วก็ปล่อยให้บรรยากาศและอากาศที่เราทำพาไป ไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะเป็นยังไง แต่มีกำหนดคร่าวๆเรื่องว่าเราคิดถึงความปลอดโปร่ง เราคิดถึงอะไรที่มันใสๆสะอาดสะอาดก็เลยวาดออกมาเป็นที่แบบสีฟ้าใสๆน้ำเงินใสๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องแบบนี้มากกว่า จริงๆ ทาง Young Wolf ทำกันประมาณ 2 เดือนเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่า ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเนี่ยอากาศพาเราไปถึงจุดจบงานตรงไหน อะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ ที่จะตั้งความคาดหวัง
จันทนีกุลทนจินดาค่ะจาก Young Wolf ค่ะเป็นปกติเป็นคนชอบทำเรื่องใกล้ตัวทำเรื่องไกลตัวไม่เป็นก็เลยพอได้โจทย์มาก็ตีความถึงเสียงดนตรี ตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าเป็นนักดนตรีเล่นดนตรีเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเอามารวมกันได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวพอทำออกมาตอนทำก็สนุกทำเรื่อยๆเรื่อยๆก็เพลิน มันก็เลยโอเค
ปูรวิวรรณจันเนตรค่ะจาก Young Wolf ค่ะ ตอนที่ได้รับคอนเซปต์ Something in the Air ค่ะ ปูก็จะคิดถึง แบบอะไรที่มันสบายๆ ดูแล้วแบบมีความสุข อยากจะถ่ายทอดตรงเนี้ยให้คนดูรู้สึกแบบว่า โล่งสบายไม่อึดอัดนะคะก็เลยเป็นคอนเซปต์งานอย่างที่ออกมา ซึ่งจะเน้นแบบไปแนวแบบว่าดูง่ายๆ สบายตามากกว่าค่ะ
บีเนตรนารีคำมีศัพท์ค่ะจาก Young Wolf เหมือนกัน จริงๆ ตอนที่ได้โจทย์แอร์เนี่ยก็ไม่ค่อยไม่ได้หนักใจอะไร เพราะว่าตัวเองอะทำงานที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวของเราอยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าคำว่าแอร์มันไม่ได้ คือมันแทบจะเป็นความหมายของคอนเซปต์งานเราอยู่ปกติอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยคิดว่ามันเข้ากันได้ ค่ะ ก็เลยเอามา ทำสร้างงาน
ค่ะก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะที่ชอบวาดรูปหรือว่ามี inspiration หรือชอบงานศิลปะไม่ว่าจะเป็น รูปสีน้ำสีน้ำมันหรือจะเป็นงาน craft ใดๆนะคะมาร่วมงานกับ พวกเราก็คือโครงการ Artist in Residence กับ River City นะคะเพราะว่าที่เนี่ยสนับสนุนพื้นที่ให้เราได้พบปะโอกาสมากมายจริงๆค่ะ
ก็คือมาอยู่ที่นี่แล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่าได้กลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มันเป็นพื้นที่ที่ทุกๆวันที่เราได้มาเนี่ย มันได้แบบ เจอพี่ๆ เจออาจารย์ที่เขาให้ความรู้เราด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่มันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยคุณเป็นศิลปินแล้วคุณมาสร้างงานอย่างเดียวนะ แต่มันเป็นพื้นที่ที่มันแบ่งปันกันได้ แล้วก็ เหมือนกับว่าพอวันแรกที่เราจะอยู่เนี่ยกับ ตลอดโครงการอะไรเงี้ยค่ะ มันเหมือนได้เรียนอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยกันไป